ถุงเท้า ถุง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  อ่ะเจเจเจครับ ตุ๊กแกอยู่ไหน ย่านบ่
ได้
ย่าน ย่านเราต้องพูดว่าย่านไม่ใช่ว่าได้ ได้ตลอดไม่ได้เด้ลูก อืม ต้องแยกแยะให้ออกเด้คำพูดนะ ไม่ใช่ว่าได้ตลอดเด้ ไปกลับบ้าน
มัว
สิไปฮับไอ้แล้ว
มัว
อยู่กับย่าเด้อกันนะ
มัว
อยู่กับย่าไหม
มัว
ไม่จะไปครับ ฮะ โอ้มันไม่กินเนาะค่ะ จะกินไหมน้ำเต้าหู้น่ะ เอาไหม น่ะมีหมอเอาไหม เอาไหมครับ
โอ้
เอาโอเค
อีอีอี
นะ เอา เอาไหม
อีอี
เอาหรืออิ่มวะ ฮะ
นาย
เอาไหมเออเดี๋ยวแม่เอาให้
นาย
รออยู่นี่ได้
B B B B
อืม
B
อ่ะ ถุงเดียวใช่ไหมคะแม่
B
เต้าหู้มีถุงเดียวติ
จ้ะ
อือ
เอ๊ะมันสีเตะเอ้ยมันสีตก
เดี๋ยวว่ามันสองถุง
นะ น้ำเต้าหู้มาเสิร์ฟแล้วครับผมจึ๊บมา ไปข้ออีหยังนั่นน่ะ มามากินแล้ว มามากิน เร็วๆเข้า นะ อืม นั่ง อืม นั่งลงนั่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 งแล้วนั่งอืมนั่ง อืม